ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาผู้ชมมาที่จังหวัดโคราชเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ หลายคนต้องสักการะ นะครับ ก็คือ คนที่โคราชก็ดีคนที่ หลายทิศหลายทางก็ดีเพราะแม่ย่าโมเนี่ยท่าน ทำความดีความงามให้กับ ประเทศไทยให้กับคนไทยทั้งประเทศเลยนะหรือวัด สารลอยที่มีอัฐิของ คุณแม่ย่าโมเนี่ยนะผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาผู้ชมเข้าไป ดูแล้วก็ชมบารมีท่านแล้วก็ นะครับนี่คือวัดสารลอยท่านผู้ชมนะอย่างที่เห็นเนี่ยคือวัดสารลอยจะอยู่ตรงนี้แล้วก็หลายคนหลายท่านเนี่ยมาสักการะแล้วก็มาไหว้ นะ แม่ย่าโมนะครับท่านผู้ชมใครที่เป็นคนโคราชหรือไม่ใช่คนโคราชก็ตามนะมาไหว้ได้นะผู้ชมนะมาไหว้ท่านได้นะครับ มาไหว้แล้วก็อดีตท่านอยู่ที่นี่นะครับถ้ามาที่วัดสารลอยเนี่ยมันจะจอดรถง่ายอย่างที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเขาจะมีที่จอดรถ อะไรเยอะแยะเลยเนี่ยนะที่ว่างเยอะถ้าไปในเมืองที่เป็นอนุสาวรีย์น่ะมันไม่มีที่จอดรถมันลำบากนะพูดง่ายๆจอดรถเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องการผิดกฎจราจรต่างๆเนาะ ของบ้านเมืองเจ้าที่เขาแต่ว่าวัดเนี่ยเขามีที่จอดสบายคุณจะจอดไปกินกาแฟทำบุญทำอะไรก็ตามใจนะท่านผู้ชมทำได้หมดเลยที่นี่จะดีอย่างหนึ่งนะก็สะดวกตรงเนี้ยนะผมจึงจะพาผู้ชมมาแล้วก็อยากให้ผู้ชมได้รู้จักวัดที่เป็นต้นแบบเป็นวัดตัวอย่างนี่คือวัดสารลอยท่านผู้ชมวัดสารลอยเข้ามาในเมืองนะครับเข้ามาในเมืองเสร็จก่อนที่จะไปอนุสาวรีย์จะเห็นจะเลี้ยวขวานี่ตรงมาเลยนะหรือปักหมุดมาก็ได้นะก็จะถึงที่นี่เลยแล้วมีอัฐิ แม่ย่าอยู่ด้วยนะครับท่านไหว้แล้วจอดรถสะดวกสบายและได้ทำบุญเต็มที่ด้วยนะครับแล้วก็สะดวกสบายจริงๆที่นี่ก็จะมี ทั้งท้าวเวสสุวรรณโนนะครับแล้วก็จะมี ราหูทรงครุฑนะมาไหว้ได้ นะครับมาไหว้แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะเลย นะแม่บุญเหลือก็อยู่ที่นี่นะหลายคนหลายท่านที่ ล้มหายตายจากนะที่กู้บ้านเมืองเราท่านก็เอาศพหรือกระดูกอะไรมาไว้ที่เนี่ยนะนี่แหละมาทำบุญทีเดียวก็จะครบเลยท่านผู้ชมนะขอฝากไว้ครับ เพราะผมเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายที่หลายทางเนี่ยหลายคนไหว้ก็ต้องให้ถูกทิศถูกทาง อย่างแม่ย่าโมเนี่ยถ้าเราครั้งหนึ่งเราได้มาไหว้นะท่านเป็นวีรสตรีที่ช่วย เรานะกู้ชาติบ้านเมืองไว้นะตั้งอดีตถึงปัจจุบันก็รู้กันดีละนะครับท่านผู้ชมก็เลยอยากจะพามาที่วัดสารลอยเนี่ยให้ผู้ชมมาได้ไหว้กัน นะครับได้มาสักการะท่านนะครับเพราะอธิท่านอยู่ที่นี่ นะครับ